ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างเป็นแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ คือเป็นคอจีนค่ะ แล้วแขนจะย้วยไปถึงข้างหลังเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ตัวนี้ที่ขอมาขอโทษทีนะคะ ตัวนี้คือจะสร้างให้ดูช้าไปหน่อยค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เรามาทำแล้วค่ะ ตอนนี้ ค่ะ เราสร้างแม่แบบมาได้เลยค่ะ เราปิดเกล็ดไหล่เรียบร้อยแล้วเราตัวนี้จะเป็นคอจีนค่ะ เราจะมาวาดคอกันเลยค่ะ เราปิดค่ะ คอกันอ้าหนึ่งเซน หนึ่งเซนนะคะ แล้วเราก็จะมามาร์ครักแร้กันเลยค่ะ ตรงจุดนี้ไหล่ค่ะ โทษทีค่ะ ไหล่ รักแร้ตัวนี้นะคะ บ่า เราอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบหกเซนค่ะ เราวาดเลยค่ะ รักแร้เราจะแค่พอดีอยู่ในเกณฑ์ประมาณช่วงอกนะคะ จุดอกเนี่ยค่ะ เราวาดเลยค่ะ วาดมาได้เลย ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ เราวาดพอดีเลยค่ะ รักแร้อยู่ในเกณฑ์ช่วงอก เราจะมาดูคอหน้ากันต่อเลยค่ะ การวาดคอนะคะ ตัวนี้เป็นคอจีน ตัวนี้จะคอออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่งค่ะ สองจุดห้า คอหลังหนึ่งเซน เราวาดเลยค่ะ วาดคอหลัง แล้วคอหน้าเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่งถึงสามเซน ค่ะ พอได้แล้วเราวาดเลยค่ะ วาดคอลงมาได้เลย ค่ะ เราปิดเกล็ดคอ ปิดคอกันอ้าก่อนค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราก็จะมาแต่งคอใหม่ค่ะ การวาดคอข้างหน้านี่ค่ะ เราได้แล้ว เราจะมาดูการทำคอกันก่อนนะคะ คอเราจะวัด เราจะวาดรูปคอเลยค่ะ ตัวนี้ คอใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซน สามเซนค่ะ เราวาดตลอดแนวเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาวัดจุดข้างหลังนะคะ ว่าคอตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยค่ะ เราวัดคอหลังเลยค่ะ แล้วเราจะมาสร้างคอหลัง อยู่ในเกณฑ์ประมาณเก้าเซนค่ะ คอหลัง เก้าเซน ตัวนี้นะคะ เราขอตัดตรงจุดไหล่นี้ออกก่อนค่ะ เราเอากระดาษมาหนึ่งชิ้นเลยค่ะ เราแปะได้เลย แปะช่วงไหล่นะคะ โทษทีค่ะ เราจะแปะใหม่ค่ะ คือแปะช่วงล่างเนื้อผ้าเนื้อกระดาษไม่พอค่ะ แปะไหล่ก่อนค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะตีเลยค่ะ เราตีตรงขึ้นไปเลย อยู่ในเกณฑ์ที่คอหลังที่เราวัดไว้ อยู่ในเกณฑ์ประมาณเก้าเซน คือจุดนี้นะคะ แล้วเราตีตั้งฉาก เราจะตีโอบอีกนิดนึงค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซน ตีเลยค่ะ แล้วเราวาดรูปคอได้เลยค่ะ คอใหญ่สามเซน ตลอดแนวเลยนะคะ สามเซน ค่ะ พอเราได้ เราตัดรูปคอออกมาเลยค่ะ เราจะเอาชิ้นหน้าไว้ก่อนค่ะ เราจะมา มาแยกการวาดคอนะคะ ช่วงคอตรงนี้คือจุดไหล่ เราจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ตัดแยกค่ะ จะทำให้คอไม่แนบเกินไปค่ะ ทำให้มีโอบตั้งขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็จะเอานำกระดาษมาแยกเลยค่ะ เราตัดเลยค่ะรูปคอ เราตัดแยกค่ะ เราจะแยกอยู่ในเกณฑ์ประมาณจุดห้าค่ะ นี่ค่ะ สองเส้นจุดห้า พอเราได้แล้วเราก็จะมาวาดนะคะ วาดตรงช่วงนี้ใหม่ จุดคอสามเส้น ค่ะ พอเราได้แล้วเราตัดเลยค่ะ นี่คือส่วนชิ้นหน้านะคะ คอหน้า นี่ค่ะ เราได้แล้ว ข้างหลังเราปิดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้เป็นคอจีนแล้ว ตัวนี้คือคอจีน ค่ะ เราคอเราเอาไว้ก่อน เราจะมาดูช่วงการทำไหล่กันต่อนะคะ คือรักแร้ค่ะ เราจะนำกระดาษมาหนึ่งชิ้นเลยนะคะ คือตัวนี้เราจะมาวาดเกล็ดกันก่อนค่ะ ช่วงอก ตัวนี้จะเป็นเกล็ดธรรมดาค่ะ เราจะอกห่าง สิบแปด เราหารสองก็ได้ ได้ ได้เก้านะคะ ช่วงตรงจุดนี้มาได้เก้าเซน ช่วงสะโพกค่ะ ความยาว ความยาวเราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม นิ้ว เราจะลงจากเส้นนี้ค่ะ เส้นสะโพกเลย ประมาณห้าเซนค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ ช่วงความห่างช่วงอกห่างค่ะเราได้เก้าเซน เราจะออก สองจุดห้า ถ้าคนตัวเล็กไซส์เล็กจะต้องสองเซนครึ่งตลอดนะคะ สองเซนจุดห้า ถ้าคนตัวใหญ่สะโพกร้อยกว่าขอเป็นช่วงห่างตรงจุดนี้สามเซน เราตีเลยค่ะตีจากจุดอกมา พอเราได้แล้วเราลดเกล็ดอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง ถึงสองเซนค่ะเราได้ตรงจุดนี้ เกล็ดใหญ่เซนครึ่งข้างละเซนครึ่งทั้งหมดสามเซน เราบวกเอวแล้วอยู่ในเกณฑ์ประมาณหกเซนนะคะหกเซนเราบวกเกล็ดสามเซนชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังหนึ่งเซนค่ะ เราสร้างเกล็ดเลยค่ะ เราตีเกล็ดมาปลายเกล็ดอยู่ที่เส้นสะโพกเล็กข้างล่างนี่เลยนะคะ เอวค่ะเอวเข้าสองเซนเราบวกเรียบร้อยแล้วค่ะ วาดเลยค่ะ มาที่เส้นสะโพก จุดนี้เราขึ้นหนึ่งเซนถึงเซนครึ่งก็ได้นะคะถ้าคนชอบโค้งมากเราวาดเลยค่ะ ถ้าคนมีหน้าท้องตรงจุดนี้เราจะแยกตรงนี้ค่ะได้อีกประมาณหนึ่งเซนนะคะ ค่ะตัวนี้เราได้แล้วคือเราจะปิดค่ะปิดช่วงนี้ปิดบ่า อีกประมาณหนึ่งเซน เราตัดเลยค่ะเราตัดปิดก่อน ค่ะได้หนึ่งเซน ค่ะนี่เราจะได้แล้วคือชิ้นส่วนชิ้นหน้า เราจะมาดูชิ้นหลังกันเหมือนกันค่ะ ความยาวเราจะลงจากเส้นสะโพกเล็กห้าเซนเหมือนกันเท่ากับชิ้นหน้าเลยค่ะ ตีตรงค่ะ เราวาดขึ้นหนึ่งเซนชายโค้งขึ้นค่ะ เราตีเลยค่ะตีมาจุดกึ่งกลางประมาณนี้ค่ะการวาดขึ้น ช่วงเอวเราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เซนครึ่งถึงสองเซนค่ะ สองเซน วาดค่ะ โค้งมาที่สะโพกล่างเลยค่ะ ช่วงจุดหลังเราจะใส่ซิปนะคะเราจะเข้าหนึ่งเซน เราตีเลยค่ะตีตรงมาจุดคือปลายซิปคือตรงล่างนี่เลยค่ะแล้วเราก็ตีมาที่ตรงจุด ที่กึ่งกลางคอเลยนะคะคือชิ้นหลัง ตรงจุดนี้เราจะปิดหนึ่งเซนนะคะ ทำให้แนบค่ะช่วงนี้ปิดหนึ่งเซน ค่ะเราจะมาดูวิธีการช่วงเกล็ดค่ะช่วงเกล็ดตัวนี้เราจะแบ่งครึ่งนะคะตรงนี้เราแบ่งครึ่ง เราตีตรงเลยค่ะ เกล็ดใหญ่เซนครึ่ง จุดนี้ขึ้นสองเซนนะคะ ถ้าเป็นเกล็ดธรรมดาเราจะขึ้นจากจุดอกประมาณสองเซน วาดเป็นเกล็ดมาได้เลยค่ะ เราได้เกล็ดแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำการ ทำแขนนะคะ การย้วยแขนค่ะ เราหากระดาษมาหนึ่งชิ้น เราได้แล้วค่ะหนึ่งชิ้น เราก็จะมาคีบแขนเลยนะคะ เราจะเอาไหล่ต่อไหล่นะคะ ตรงจุดนี้มาชนกัน ชิ้นหน้าเลยค่ะ ตรงจุดนี้เราจะทบตรงจุดนี้เลยนะคะ ตรงกระดาษชิ้นหน้า ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ เราเอาไหล่มาชนกันนะคะ ตรงจุดนี้ เราแปะสกอตเทปก่อนค่ะ เราแปะช่วงไหล่ก่อนค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราจะมาดูตรงนี้เรามาร์กจุดไหล่ไว้เลยนะคะ จุดไหล่ตรงนี้ ตรงจุดนี้ เราจะแบ่งครึ่งค่ะ ตรงนี้จุดกลาง ตรงจุดคอเนี่ยค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงมาตรงนี้เลยค่ะ ตรงเส้นไหล่ เราจะดูความยาวของ ความยาวของแขนเสื้อด้วยนะคะ ที่ว่าประมาณเท่าไหร่ เราอยู่ในเกณฑ์ประมาณ แขนเสื้อเราลงมาประมาณยี่สิบ นิ้วค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบ โทษทีค่ะ ยี่สิบเซน ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาวาดกันเลยค่ะ ตัวนี้เราจะมาการวาดนะคะ ตัวนี้เราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณรักแร้ค่ะ เราวาดวาดเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าตามในแบบแล้ว คือถ้าเป็นบางทีเราจะ การเข้าค่ะ เราจะเข้าอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เราจะแบ่ง เราจะขึ้นนะคะ แขน เราจะขึ้นสองเซน ขึ้นจากจุดไหล่สองเซน เราตีเลยค่ะ เราตีแขนเข้ามาตรงจุดที่จุดยอดอกนี้นะคะ ตรงจุดยอดอกนี้ ค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราจะลงอยู่ในเกณฑ์เราเราจะเข้าแขนนะคะเข้าแขนตรงจุดนี้เราจะลงจากจุดรักแร้นะคะอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าเซน พอเราได้แล้วค่ะ เราจะวาดรักแร้เลยนะคะเราจะวาดโค้งค่ะการวาดเราจะวาดโค้งมานี้เลยค่ะที่รักแร้นี้ได้เลยที่ไหล่แขนนี้ได้เลยค่ะเราวาดมาได้เลยแต่ถ้าเป็นบางทีเราจะเอาตัวนี้ถ้าดูแล้วเราจะทำคือเราจะเข้าเข้าตรงจุดนี้ก็ได้เลยนะคะการเข้าแต่ตัวนี้เราเอาเข้าตรงจุดนี้เลยค่ะเข้าจุดนี้ แล้วเราก็วาดเลยค่ะวาดตรง ตรงชิ้นหลังแขนเราจะลงจากจุดจุดอยู่ในเกณฑ์ประมาณแบ่งครึ่งนะคะช่วงเอวเราแบ่งครึ่งช่วงเอวเราวัดตรงเลยค่ะวัดตรงจุดนี้ เราแบ่งครึ่งตรงนี้เลยค่ะแล้วเราก็วาดรักแร้วาดแขนได้เลยค่ะโค้งมาตรงจุดหลังนี้เลยนะคะ เราโค้งได้เลยค่ะ ตอนนี้เราวาดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลิ้งเลยค่ะเรากลิ้งจุดคอ ค่ะตัวนี้เราจะวาดตรงจุดนี้เลยนะคะเราจะกลิ้ง ค่ะตรงนี้ค่ะเรากลิ้งผ่านหน้ามาตรงจุดยอดอกนี้เลยนะคะ เราเข้าได้เลยค่ะตรงจุดนี้เรากลิ้งค่ะ จุดนี้เราจะตามแขนเนี่ยค่ะมาเสียบตรงจุดอกเนี่ยค่ะตรงจุดอกที่เราได้ เรากลิ้งได้เลยค่ะ นี่คือจุดไหล่ นี่คือชิ้นหลัง นี่คือจุดคอนะคะ ค่ะพอเราได้แล้วเราเรา เราเราตัดก่อนนะคะจุดที่เราจะทำ นี่คือการที่จะเข้ารักแร้จุดชิ้นหน้านะคะจุดชิ้นหน้าที่เราจะเข้า เราจะวาดนะคะวาดตามที่เรากลิ้งออกมา นี่คือที่เข้าช่วงคัดปกนะคะ นี่คือช่วงคัดอกข้างหน้าที่เราจะเข้า นี่คือเส้นไหล่ นี่คือจุดหลังค่ะที่เราวาด ตรงนี้คือเส้นซิปนะคะ ข้างหลัง เราจะเข้าตรงจุดซิปเลยค่ะ ตรงนี้จุดคอ ตรงนี้จุดคอหน้า เป็นคอจีนคอหน้านะคะ คอจีนคอหน้า คือนี้คือจุดไหล่ที่เราจะเข้ากับจุดคอจีนนะคะ ตรงจุดไหล่ ตรงจุดนี้ที่เราได้ที่เรามาร์กเอาไว้ค่ะ ชิ้นหน้าเราก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณตรงจุดนี้นะคะ ชิ้นหน้าเรา ชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราจะช่วงนี้เราจะเข้าเข้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เข้าอีกชิ้นมาตรงจุดนี้ ตรงจุดไหล่ชิ้นหน้าเราเข้าแค่ตรงจุดนี้ ชิ้นหลังเราเข้าเต็มค่ะ ชิ้นหน้ามาเข้าแค่ตรงจุดที่เราเข้าจากจุดไหล่ประมาณสองเซน ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาจะมาแต่งกันเลยนะคะ ตัวนี้ เราตัดค่ะ ตรงจุดนี้ ชิ้นหลังแล้วตรงนี้คือเส้นคอนะคะ ตรงนี้คือไหล่ ที่เราจะเข้าค่ะ นี่คือการที่เราจะวาดย้วยมาได้เลยค่ะ ตรงจุดข้างหลัง ค่ะ รูปแบบจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราจะเข้ากับกับตัวเสื้อที่เราทำ ค่ะนี่คือชิ้นหน้าที่เราจะเข้าเราจะเข้าแบบนี้เลยค่ะ เราจะตัดส่วนชิ้นหน้าให้ดูค่ะ นี่คือรักแร้ นี่คือจุดไหล่ ค่ะ ตัวนี้ถ้าเราจะประยุกต์เราคัดอกได้เลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เราต้องไปคัดอกค่ะ เราคัดคัดโค้งเลยค่ะ คัดโค้งมาได้เลย ตรงจุดนี้เลยค่ะ เพราะเราจะเอาช่วงช่วงแขนค่ะมาเสียบกับตรงจุดนี้ค่ะ ช่วงคัดอกนี่ นี่ค่ะ เราได้แล้วตรงจุดนี้นะคะ เราก็จะเข้าเข้าตรงจุดนี้ประมาณนี้เลยค่ะ การเข้า ข้างหน้าเราก็จะคัดโค้งตรงจุดนี้เป็นเป็นเป็นแขนนะคะ เราเข้าตรงจุดนี้เลย เป็นแขนเข้าตรงจุดนี้ แต่ถ้าเราชอบการย้วยเยอะ เราขอตรงนี้ค่ะ ชิ้นหน้า เราแบ่งครึ่งก่อนค่ะ ชิ้นหน้าเราแบ่งครึ่งแขน เราตีเลยตรงนี้ เราแยกค่ะ ตัดแยก ตรงนี้ตัดแยก ชิ้นหลังค่ะ ถ้าต้องการย้วยมากเราจะแยกตรงนี้เลยค่ะ อีกสองเส้น เนี่ยค่ะ ตัดแยก ตัดแยกค่ะ เราเอาไว้ก่อนนะคะชิ้นหน้าเราจะมาตัดแยกให้ดูการแปะค่ะชิ้นหน้า ในแบบจะย้วยเยอะค่ะในแบบแขนจะย้วยเยอะนิดนึงตรงจุดนี้เราจะตัดแยกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนค่ะหรือหนึ่งนิ้ว ค่ะนี่เราได้สามเซนเหมือนกันนะคะ แยกสามเซนค่ะตรงนี้สามเซน พอเราได้แล้วเราก็แต่งนะคะแต่งโค้ง ก็ตัดเลยค่ะ ชิ้นหลังค่ะชิ้นหลังเหมือนกัน เราจะให้ย้วยอีกนิดนึงเราตัดแยกข้างหลังเลยค่ะ เราหากระดาษมาเลยค่ะแล้วเราก็ตัดเราก็แปะค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ตรงจุดนี้ก็เหมือนกันค่ะสามเซนอีกชิ้นหนึ่ง ค่ะเราได้แล้วเราแต่งค่ะเราแต่งให้โค้งสวย จุดนี้ค่ะโค้งแต่ง แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ นี่คือเป็นส่วนชิ้นหลัง นี่คือกลางหลังค่ะ ค่ะชิ้นหลังถ้าเราจะไม่ให้ชิ่งนะคะเราจะตีตรงจุดนี้เข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ครึ่งนิ้วค่ะ ตีตรงค่ะแล้วเราก็ตัด ตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดคอเราก็ตัดเลยค่ะตัดตามรูปได้เลยที่เราโค้ง นี่คือจุดไหล่ เดี๋ยวเราจะมาเข้าแขนให้ดูเข้าหุ่นให้ดูนะคะ ว่ารูปแบบเป็นแบบไหน การมองตรงนี้ก็คือยังจะมีการงงบ้างค่ะว่ามันเป็นเป็นแบบรูปไหน ค่ะนี่เราได้แล้ว นี่คือชิ้นส่วนชิ้นหลัง ตรงนี้หลังนะคะ ชิ้นหลัง ตรงนี้คือส่วนชิ้นหน้า ชิ้นหน้า ค่ะ เราจะเอาแพทเทิร์นชิ้นหน้ามาให้ดูเลยค่ะ เราจะเข้าตามนี้เลยค่ะ การเข้า นี่ค่ะ การเข้าไหล่ ช่วงนี้ค่ะ เราจะเข้าตรงจุดยอดอกตามนี้เลยค่ะ ตามแขน และตามที่เราคัดจากจุดบ่ามาค่ะ นี่ค่ะ เราจะเข้าตรงจุดไหล่นี้เลย ตรงนี้คือจะเป็นชิ้นส่วนชิ้นหลัง เราจะเข้าตามรูปคอค่ะ นี่ก็จะเป็นย้วยย้วยลงมาไหล่ ตรงแขนเนี่ยจะย้วยหล่นลงมานะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ติดตามการทำต่อไปได้เลยนะคะ แบบสำเร็จค่ะ นี่เราทำได้แล้ว คือเป็นคอจีนตั้งค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้คอจีนตั้ง เราจะเข้าไปจุดคอจีนด้วยได้ คอจีนตั้ง แล้วก็แขนย้วยค่ะ ต่อย้วย ไปถึงข้างหลังเลยค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ